คุณผู้ชมครับ ผมจะพาสาวกกิเลนผยองเดินทางมาที่ Challenger Hall สอง Challenger Hall สาม Impact เมืองทองธานีนะครับ เพราะว่าที่นี่นะฮะ มีการจัดงาน Bangkok International Auto Salon สองพันสิบสาม เกิดขึ้นนะครับ ใครหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคืองานอะไร อธิบายคร่าวๆนะครับ คืองานแสดงรถแต่งและอุปกรณ์ Modify ครั้งยิ่งใหญ่ครบครันที่สุดในอาเซียน ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้ขุนพลกิเลนผยองนักเตะของเราว่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะตามติดเกาะหลังนักเตะของเราเข้าไปใน Challenger Hall ด้วยนะฮะ ไปดูนะครับว่าพวกเขาเวลาว่างๆ พวกเขามาชมรถชมพิตตี้ เอ้ย ชมอุปกรณ์แต่งรถเนี่ยบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เราตามพวกเขาไปดูกันเลยครับ
พานักเรียนมาเที่ยว อาจารย์ครับอาจารย์ครับ ตอนนี้พานักเรียนมาจากโรงเรียนอะไรครับผม
เพนสมิธเพนสมิธ
เพนสมิธครับเพนสมิธมากี่คนครับวันนี้
อันนี้นักเรียนต่างชาติ โครงการแลกเปลี่ยน
ให้เธอน่ารักกันไปเกรงใจกันนะเซ โอ้เกิร์ลผมพูดจากใจถ้าได้ผมไม่ play จะอยู่ตรงนี้เลย Stop at you เลย เพราะไม่เคยมีใครที่ทำให้ใจผม crazy
คุณผู้ชมครับ Bangkok International Auto Salon สองพันสิบสาม เนี่ยถือว่าเป็นงานในปีที่สองแล้วนะครับ ซึ่งผู้จัดและทีมผู้สร้างเนี่ยก็เป็นทีมเดียวกับที่บริหารจัดการสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนี่แหละฮะ และก็เฉกเช่นเดียวกันกับอีกสัปดาห์หน้าที่จะถึงนะครับ คือการแข่งขัน ดี วัน กลางปี สนามที่หนึ่งและสนามที่สอง ที่ลานทะเลสาบเมืองทองธานีก็ถือว่าเป็นทีม organize ทีมผู้สร้างทีมเดียวกันใครที่ชอบรถ drift รถแต่งก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะฮะ อีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ อ่ะ วกกลับมาพูดถึงเรื่อง Auto Salon กันต่อนะฮะ ในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม แต่พอจะทราบมาว่ากองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราเนี่ยอาจจะแวบเข้าไปดูกันมาบ้างแล้วหลายพันคนเลย แต่ว่าก็อาจจะมีบางส่วนนะฮะที่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปดูเนี่ยฮะภาพบรรยากาศจะเห็นได้เลยนะครับว่าอลังการงานสร้างมากๆ ที่นี่จะมีรถยนต์แต่งให้ดู โอ้ย ห้าสิบหกสิบ คันขึ้นนะครับที่ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีอุปกรณ์ Modify อุปกรณ์แต่งรถนะครับจากสำนักแต่งชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกเลยละครับ และบางช่วงเวลานะฮะก็ยังจะมีมินิคอนเสิร์ตจาก J-Pop และหลังจากนั้นนะครับก็ยังจะมีการโชว์ที่เร้าใจที่ชายหนุ่มหลายแต่หลายคนอยากจะเข้ามาถึงแม้ว่าแฟนที่บ้านหรือภรรยาที่บ้านจะห้ามแล้วห้ามอีกแต่ที่นี่นะฮะก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆเลยก็คือการ โชว์ Sexy Car Wash ก็จะมีน้องๆ เอฟ เอช เอ็ม Girl Next Door รวมไปถึงดาราสาวสวยเซ็กซี่นะฮะจะผลัดกันมาโชว์ล้างรถให้เราได้ชมกันแหมช่วงนี้แหละฮะหนุ่มๆชอบกันมากๆเลยล่ะครับ
ลัมโบลัมโบเจ้าของลัมโบฮะ เจ้าของลัมโบนี่กับคนนี้เจ้าของลัมโบใช่ไหม เรามีลัมโบอยู่คันหนึ่งนี่
มีมีมี
อ๋อจอดไว้ไหนจอดไว้ไหน
จอดที่ไหน จอดที่นี่แหละ
ที่ไหนวะ
ที่นี่แหละ
เครื่องเท่าไหร่
เครื่องสามพันห้า
สองล้อหรือล้อเดียว
ฮะ สองล้อ เออเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่เจอกับเธอก็หวั่นไหว หวั่นหัวใจ ฉันก็แอบใจหายในเวลาที่เธอนั้นหายไป เธอหายไป ฉันก็อยากจะถามแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีไหม ไม่แน่ใจ เพราะระหว่างเรานั้นเอาเข้าจริงมันก็ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ก็เลยทำได้แค่เพียงฝากเพลงเพลงนี้ไปช่วยบอกเพื่อเธอจะรู้และดูออกว่ามีคนหนึ่งคนอยากบอกว่ามีเวลาเธอก็มาหาสักหน่อยนั่นนั่นนะนั่นนั่นนะไปที่ใดเธอก็บอกฉันสักหน่อยนั่นนั่นนะนั่นนั่น
นักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราบางกลุ่มก็สนใจ รถสปอร์ตอย่างพวก Lamborghini พวก Ferrari นะฮะก็หลายๆคนอนาคตนะครับอาจจะสะสมเงินแล้วก็อาจจะซื้อได้นะฮะเพราะทุกวันนี้นักฟุตบอล ก็มีรายได้ค่อนข้างสูงครับบางกลุ่มในขุนพลเกลมหยองของเราก็สนใจในพวกอุปกรณ์แต่งรถจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะอันนี้จับต้องได้ง่ายหน่อย สามารถซื้อหาได้นะฮะ
คน คงแย่เลย คิดไปก็เท่านั้น อย่าไปคิดให้ใจมันวุ่นวาย ไม่ช่วยเลย
และสุดท้ายนะครับไหนๆเข้ามาในงาน Auto Salon แล้วก็ต้องแวะไปหาบูธสปอนเซอร์ใจดีของเราอย่าง Yamaha กันสักหน่อยนะครับที่นี่นอกจากรถเก๋งรถสปอร์ตแล้วก็ยังมีอุปกรณ์แต่งรถของทาง Yamaha มอเตอร์ไซค์ที่ทุกวันนี้วัยรุ่นชื่นชอบแล้วก็มีอุปกรณ์ให้เลือกสรรในการแต่งมากมายเลยล่ะครับ
เธอมีใจก็ช่วยบอกฉัน
เนี่ยเป็นภาพบรรยากาศเมื่อขุนพลกิเลนผยองของเราเข้าไปถึงบูธกิจกรรมของทางยามาฮ่าครับ
กลัวจะคิดไปคนเดียว
แหมพริตตี้ที่นี่น่ารักจริงๆเลยล่ะครับ หนุ่มๆของเราก็ต้องขอแชะรูปไว้หน่อยนะฮะก็หวังว่า คนใกล้ชิดของนักฟุตบอลของเราจะไม่ได้เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับ
ก็เลยทำได้แค่เพียงฝากเพลงเพลงนี้ไปช่วยบอกเพื่อเธอจะรู้และดูออกว่ามีคนหนึ่งคนอยากบอกว่ามีเวลาเธอก็มาหาสักหน่อยนะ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 ไปที่ใดเธอก็บอกฉันสักหน่อยนะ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 เธอมีใจก็ช่วยบอกฉันสักหน่อยนะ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 เพราะฉัน กลัวกลัวจะคิดไปคน
เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของกัปตันโก้ดัสกรทองเหลานะครับพูดถึงบรรยากาศของงาน AUTO SALON แล้วก็ บูธกิจกรรมของทางยามาฮ่าครับ
วันนี้พวกเราก็ได้มางาน Bangkok International Auto Salon นะครับ มาที่บูธยามาฮ่าครับมา มาดู รถสวยๆงามๆแล้วก็รถแต่งของแท้จากญี่ปุ่นแล้วก็ของทั้งของของญี่ปุ่นและของไทยด้วยมีรถสวยๆแล้วก็เรามาได้ อยู่ที่บูธยามาฮ่าครับมาดูสปอนเซอร์หลักของเราในงานนี้แล้วก็ของสโมสรเราครับก็มาเยี่ยมชมบูธยามาฮ่าก็โอ้ย รถสวยๆแล้วก็มอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่นี่สวยมากครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาแวะแวะเข้ามาดูมาดูกันเยอะๆครับก็มีบูธต่างๆมากมายครับแล้วก็เป็นเป็นมีบูธไม่ทุกทุกบูธเลยโอ้มีรถสวยๆแล้วก็รถหรูๆแต่งสวยๆนี่เยอะมากๆอยากให้ทุกคนเข้ามาดูครับ บางคนอาจจะยังไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเนี่ยมาที่นี่งานเดียวเนี่ยได้เห็นทุก ทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถสวยๆรถยุโรปรถญี่ปุ่นแท้ๆของแท้ก็ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบในงานนี้สมบูรณ์แบบมากๆครับ สาวๆพริตตี้ครับ แน่นอนครับงานงานจุดจุดขายก็จะมีสาวๆพริตตี้ด้วยแล้วก็สวยๆเยอะๆนะครับก็ คนที่ว่างๆอยากจะดูอะไรสวยๆงามๆไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าเป็นพริตตี้ต่างๆก็แวะเข้ามาได้แล้วก็ อยากให้ทุกคนมาดู คุณภาพของงานนี้ครับ
ก็ยังมีเวลานะครับ เพราะว่างานเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะฮะสำหรับ Bangkok International Auto Salon สองพันสิบสาม นะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของรถแรงรถแต่งนะฮะ หรือใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปสวยๆ กับพริตตี้น่ารักน่ารักก็เข้ามาดูที่ Challenger Hall สอง Hall สาม Impact เมืองทองธานีได้นะครับ ยังจะพอมีเวลาอยู่พอสมควร หรือว่าถ้าเกิดกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราคนไหนนะฮะ วันพุธนี้ที่จะเข้ามาชมเกม เอฟ เอ ครับกับทีมสงขลายูไนเต็ดนะครับ มีเวลาว่างก่อนที่จะถึงเกมการแข่งขันฟุตบอลก็อย่าลืมเข้ามาแวะดูอุปกรณ์แต่งรถดูรถสวยๆกันนะครับแม่งานดีๆแบบนี้ถูกยกตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น ก็อยากให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ รวมไปถึงในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ ก็ยังจะมีการแข่งขันรถดริฟต์อันดับหนึ่งของโลกอย่าง ดี วัน กรังด์ปรีเกิดขึ้นอีกด้วยล่ะครับ ณ ลานทะเลสาบเมืองทองธานี ใครที่เป็นสาวกความเร็วรถแต่งรถดริฟต์ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะฮะ และนี่นะครับคือสกู๊ปวันว่างของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ผมนำมาฝากสาวกเกลียนพยองทุกคนครับ
I got the Superman.